เช้านี้เนี่ยนะฮะไปออกทริปเกาะช้างกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ได้อยู่บนเรือเซ็นเตอร์พอยต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาขึ้นที่อ่าวชูชาตินี่นะครับเนื่องจากว่าท่าเรือนี้นะครับเป็นท่าเรือที่ไปเกาะช้างค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้ไปคนเดียวนะนี่นี่นี่ให้ดูรถก่อนนะครับวันนี้เนี่ยนะเราไปทั้งหมดเจ็ดคันนะครับเจ็ดท่านนะฮะก็คือว่าเขาเดินขึ้นไปขบวนนู้นกันหมดแล้วนะครับส่วนผมก็อยากจะขึ้นไปอยู่หรอกนะฮะแต่รองเท้านี่พื้นมันสึกนะครับก็อยากจะถ่ายข้างล่างนี่ให้ดูก่อนนะฮะวิวค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับตรงนู้นนะฮะเนี่ยเนี่ยคือเกาะช้างนะฮะ เรือเฟอร์รี่เนี่ยนะครับเราสามารถเอารถขึ้นเรือนะครับข้ามไปเกาะช้างได้นะฮะ ไปไหนๆก็ไหนๆนะเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินขึ้นไปหน่อยดีกว่า สวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย คุณบุรีโอ้มาไกลด้วยเนี่ยอีกนิดเดียวจะถึงแล้วครับเนี่ยครับครับ ผมก็อยากจะเดินขึ้นไปอยู่หรอกนะ นี่นะครับบรรยากาศในเรือนะครับ โอ้เรือที่นี่เป็นสองชั้นเลยนี่ นี่นะฮะกำลังถ่ายรูปกันอยู่เลยนะ
Five days,
นี่นะครับบรรยากาศในวันนี้นะ
thirty kilometers per hour.
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงเกาะช้างแล้วนะครับอีกแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแล้วอ่าบ๊ายบายกล้องกันหน่อยอ่ารายงานตัวรายงานตัวมากันกี่ท่านนะครับวันนี้อ่านี่นะครับ ใช้เวลาเดินเรือเนี่ยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับที่เราเดินทางข้ามไปฝั่งนู้นนะครับจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสิบนาทีนะครับโดยประมาณนะครับเพราะอย่างนึงคือเรือมันหนักเนาะแล้วก็บรรทุกรถเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่า พอแล้วนะฮะไม่ต้องดูอะไรมากมายนะครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะช้าง ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถึงเกาะช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอทำธุระส่วนตัวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ไปกันต่อนะฮะตอนนี้คือยังไม่มีแผนเลยนะครับ ว่าจะไปที่ไหนกันนะครับ ก็คือว่าใช้เวลาครึ่งวันนี้นะครับ ก็พยายามนะครับจะไปให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวก็ต้องไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับ ถ้าไม่มีข้าวรองท้องแล้วนะครับ ก็คือ เหนียวเลยนะฮะไม่สนุกแน่นะครับ วันนี้เนี่ยนะเรามาทางเกาะช้างเลี้ยวซ้ายนะครับ คือว่าถ้าไปด้านขวานู้นนะฮะขึ้นเนินขึ้นเขาค่อนข้างเยอะนะครับ เลือกมาทางนี้ดีกว่านะฮะเนินเขาเยอะก็จริงนะครับ แต่ไม่สูงมากนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงร้านอาหารแล้วนะครับ หาข้าวเช้ากินกันก่อนนะฮะแถวนี้ร้านก็อยู่แถวแถวอาสลักเพชรนี่แหละนะครับ นี่ก็ตรงนี้ก็วัดสลักเพชรแล้วนะครับ ตรงไปหน่อยเนาะแล้วแถวนี้ก็มีเซเว่นนะครับ บริการให้กับเราด้วย นะครับได้สั่งข้าวไว้แล้วนะฮะก็ต่อมานะครับก็มาเข้าเซเว่นนะหาขนมไว้ก่อนนะครับตุนไว้ตุนไว้กินอะไรดีกินอะไรดี หืมเลเป็นกระสอบเลยฮะ ช่างดูสินี่โอ้โหเลเป็นกระสอบเลยอะ <laughs> อย่างนี้ต้องโค้กสักขวดดีกว่า หืม นะครับข้าวเซเว่นนะฮะก็ได้ขนมแล้วก็โค้กมานะครับไปเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกันก่อนเนาะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปที่สะพานแดงกัน อ่า เนี่ยเดินเดินเข้าตรงนี้นี่แหละแล้วถามเขาก่อนว่า ต้องต้องเสียหรือเปล่า ครับอ่าเสียไหม อ่าอ่าอ่าเนี่ยจักรยานมันเนี่ยเสียไหมฮะ เหรออ่าไหนไหนขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ ครับ เออเอาเอาเอาไว้ตรงไหนนะ
รบกวนมาจอดด้านในนะคะอันนั้นเอาไว้เผื่อรถยนต์นะจ๊ะ
อ๋อเผื่อรถยนต์จอดจอดจอดตรงนี้ได้ไหม
ขอโทษด้วยนะคะ ได้
ได้นะ
จอดข้างในตรงนี้ก็ได้จอดตรงนี้ก็ได้
ครับครับพอดีจักรยานพวกผมนี่เป็นยิ่งกว่า Honda Ping อีกครับไม่มีขาตั้งเนาะ
โอ้ไม่มี
ใช่ใช่ครับ
อ๋อจอดตรงไหนก็ได้ที่ว่ามันที่นั่ง
<laughs> ครับครับครับ
ไม่รู้ ก็ ห้าบาทจะหยอดได้เลยจ้า
ครับผม
มีร้านกาแฟนะคะ
ตอนนี้ ตอนนี้นะครับก็ถึงป่าชายเลนแล้วนะครับผมหรือว่าสะพานแดงนั่นเองนะครับทำไมถึงเรียกสะพานแดงนะครับป่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผมชื่อที่นี่เนี่ยนะฮะเขาเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าป่าชายเลนสลักเพชรบ้านนาในนั่นเองนะครับป่าเดี๋ยวขอตัวทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับป่าเดี๋ยวพาเข้าไปชมกันข้างใน เออโทษนะครับอ่าสามารถเอาของเนี่ยเข้าไปทิ้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะเอาไปด้านในได้รบกวนนำออกมาทิ้งข้างนอกให้ด้วย
อ๋อครับผม
เพราะเราจะไม่ทิ้งลงทะเล
อ๋อครับครับแต่ข้างในนู้นก็ไม่มีถังขยะเนาะ
ไม่มีจ้า
ครับผม กาแฟนี่แก้วละเท่าไหร่ครับที่นี่
ตัวละห้าสิบบาทถ้าเกิดเป็นร้อนจะสี่สิบ
อ๋อ อ๋อครับถ้าปั่นก็จะแพงขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
ถ้าปั่นจะเป็นหกสิบ
อ๋อครับผม ครับสเต็กอ๋อมีสมีสเต็กด้วยสเต็กหมู
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้หมักไว้ค่ะ
อ๋อครับครับ
ใช่ของเพิ่งหมดไป
อ๋อครับครับ อันนี้ พี่อ้นกาแฟได้แล้วนะ แต่ผมเอาไปให้ อันนี้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาทจ้ะ
อ้าว ว่าจะจ่ายให้ก่อน อะไรนะ เอาออกไปให้ไงพอดีผมเข้ามาถ่ายคลิปข้างในนี่ <laughs>
เอ้ยพี่เดินไปแล้วล่ะ
ไปไปไป ไหนๆมาแล้ว ลองชิมหน่อยลองชิมก่อนลองชิมก่อน
วางก่อนวางก่อน วางก่อนยี่สิบ
คาปูชิโน่ห้าสิบบาท กาแฟเขาเป็นไงมั่งคอกาแฟ
จะด่วน จะด่วนไปไหน
<laughs>
มาจากไหนกันนะคะ
ฟังฟัง
มาจากฝั่งครับจากตราด
อ๋อปั่นมาจากฝั่งเหรอคะ
ครับ
มาไกลเลยขอบคุณค่ะ
ครับ ลองลองชิมก่อนเป็นไงพี่อ้วนเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เรากินนี่ไงเดี๋ยวก็นั่งติดใจอยู่นี่ไง
เออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อร่อยไหมคอกาแฟ
ไม่ได้
ใช้ได้นะ
เลี้ยงปลาอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นปลาหมอเทศแล้วก็จะเป็นปลากระพงปลาหลังแดงอะไรพวกนี้ค่ะหลาย
อืม
คือเลี้ยง
ๆปลานวลจันทร์ก็มีค่ะ
เลี้ยงใช่ไหม
ใช่ค่ะเลี้ยงไว้ให้ลูกค้าดูเล่น
อ๋อ ว่างๆเราเอาเบ็ดมาอันนึงนะแล้วแล้วก็มาหยอดตกไปเลย
งั้นเดี๋ยวต้องกินกับมากินกาแฟไปบอก ส่วนคุยกันแล้วก็อะไรเขาเรียกอะไร
<laughs> ไปไปไป ไปไปไป
ขอสองสองตัว
ปาครับปาเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวข้างในกันหน่อย เพราะว่าสะพานเนี่ยมันสีแดงนะทุกคนดูดีเนี่ย สีแดงยาวไปทางนู่นเลยนะครับ เจอแต่อุปสรรค อ้าวพี่อ้นพี่อ้นว่าจะเอาจักรยานมาไม่ใช่เหรอ <laughs> เนี่ยต้องยกข้ามผ่านนี่ไปก่อน ปึ๊บแหมอุปสรรคเราอยู่ตรงนี้นี่เอง ปึ๊บ ระวังนะ รู้ไหมทำไมถึงเขาเรียกสะพานแดงเพราะว่าสะพานเนี่ยมันสีแดงนะทุกคนดูดีเนี่ย สีแดงยาวไปทางนู่นเลยนะครับแต่ที่นี่เนี่ยนะโอ้โหธรรมชาติจริงๆนะต้นโกงกางสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ อึ๊บ เจอแต่อุปสรรค <laughs> บรรยากาศในนี้เนี่ยนะครับคือค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับแล้วอีกอย่างนึงคือวันนี้เนี่ยนะฮะแทบไม่มีแดดเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเห็นไหมเนี่ยร่มเงาของต้นไม้นะครับบังให้กับเราอีกต่างหากนะครับแล้วก็มีลมค่อยๆพัดมาเรื่อยๆนะครับบรรยากาศนี่นะน่านอนมากๆเลยนะทุกคนตอนนี้ และตอนนี้เนี่ยนะครับก็เดินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวพักกินน้ำกินท่ากันก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะครับและตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะไปที่ไหนกันนะฮะก็ฝากติดตามกันต่อนะครับฝากติดตามรับชมกันต่อเนาะ และตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อเกาะช้างนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อก่อนนะครับผมก่อนกลับฝั่งนะฮะไปขึ้นไปพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่สูงมากนะครับก็ค่อยๆขึ้นไปกันเรื่อยๆนะฮะ ครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ได้ขึ้นไปที่ศาลเจ้าพ่อเกาะช้างไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมป้าเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับฝั่งกันนะฮะเดี๋ยวไปซื้อตั๋วเรือกันก่อนเนาะครับก็อยู่ตรงจุดขายตั๋วเรือเฟอร์รี่นะครับผมก็มีน้านะครับว่าผมให้เงินน้าไปนะครับเพื่อว่าจ่ายตั๋วเรือนะครับก็ให้ไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนาะอ่าคนละแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับส่วนค่าจักรยานที่ข้ามมานี่เนี่ยนะฮะก็คือไม่เสียนั่นเองนะครับเสียแค่ค่าคนอย่างเดียวนะครับแปดสิบบาทนะ นู่นนะทุกคนเรือกำลังมาแล้วนะครับเราก็จะได้กลับฝั่งกันแล้วนะครับผมแต่นี่นะฮะตรงนี้คือเป็นจุดที่รอนะครับ รอขึ้นเรือนะฮะ เรือนะครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนป่ะเดี๋ยวก็เตรียมตัวเอารถขึ้นเรือได้เลยนะฮะ
อาจารย์เข้ามาเขาคิดเราเท่าไหร่ครับ
ก็คิดค่าคนเฉยๆครับแปดสิบบาทครับ นี้เนี่ยนะครับก็เตรียม ลงเรือกัน นะฮะ ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ลงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมป้าเดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับบ้านกันนะฮะ